สวัสดีครับ ผมพี่หมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ หรือว่าจะมารีวิวนะครับลำโพงคุณภาพดีๆนะครับของแบรนด์ MTX ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง MTX นะครับ รุ่นนะครับ RTX หกห้าสี่ อ่า รุ่น RTX หกห้าสี่ ตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ โอ้เก็บงานอย่างดีมากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสินค้ามีแบรนด์นะครับ มีใบรับประกันนะครับ มาให้ด้วยนะครับ เป็นสินค้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับ ของแบรนด์ MTX นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ วูฟเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นลำโพงโครงปั๊มนะครับ แม่เหล็กก็ใหญ่ยักษ์ใหญ่พิเศษด้วยนะครับ ตัวนี้ RTX นะครับ หกห้าสี่ นะครับ ของ MTX นะครับ เป็นลำโพงโครงปั๊มนะครับ ตัว spider ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ voice coil ก็ใหญ่พิเศษนะครับ เป็นลำโพง phase plug นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นกรวยกระดาษนะครับ เป็นกรวยกระดาษอัดแข็งพิเศษ แล้วก็ตัวขอบ surround นะครับ เป็นขอบผ้านะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นดีมากนะครับ รองรับกำลังขับสูงด้วยนะครับ ตัวนี้ น่าใช้นะครับ เป็นลำโพง MTX ที่น่าใช้มากนะครับ ดูงานนะครับ สวยงามนะครับ เป็นลำโพงแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้สเปคเขาก็ระบุไว้ที่ ข้างกล่องอ๋อหลังกล่องนะครับ สเปคเขาระบุไว้ที่หลังกล่องก็ ทำมาเป็นหลากหลายภาษาเลยนะครับ แล้วก็ มาให้เราอ่านสเปคกันนะครับ ตัวนี้ก็ เอ่อเป็นวูฟเฟอร์นะครับ วูฟเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้ว หรือว่าประมาณ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ หกจุดห้า นิ้ว แล้วก็รับกำลังขับสูงสุดนะครับ ถึง ห้าร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับ รับกำลังขับสูงสุดคือ Max Power ห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ รับกำลังขับ RMS นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ RMS นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ RMS เลยทีเดียว แล้วก็ความไวนะครับ หนึ่ง วัตต์ต่อหนึ่งเมตรนะครับ สูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสอง dB นะครับ ความไว หนึ่ง วัตต์ต่อหนึ่งเมตร ถือว่า ความไวขนาดนี้สามารถที่จะใช้ front เดิมรถ หรือว่าจอ Android นะครับ หรือว่า front ทั่วไปขับได้ หรือว่าใช้ Power Amp ขับก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ดีมากๆด้วย เพราะว่าตัวนี้สามารถยืดหยุ่นในการรับกำลังขับได้สูงมากนะครับ สูงถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์ ไอ้ ห้าร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่า impedance นะครับ หรือว่าค่าความต้านทานนะครับ อยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับ สามารถทำงานได้ในช่วงความถี่นะครับ ตั้งแต่ สองร้อย เฮิรตซ์นะครับ จนถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นทำงานตั้งแต่ สองร้อย เฮิรตซ์นะครับ จนถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์นะครับ นะครับ ก็ถือว่ามีความยืดหยุ่นนะครับ ในการตอบสนองความถี่นะครับ ได้ดีมากนะครับ ตั้งแต่ สองร้อย เฮิรตซ์จนถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นลำโพงแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จาก ใช้ภาคขยายของ front Android นะครับ นี่ก็ต่อตรงมาจากหลัง front เลยนะครับ เพื่อจะต่อเข้ากับตัว วูฟเฟอร์ตรงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นไง อ่า อ่านะครับอันนี้เราก็มาฟังเสียงกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีมากนะครับ แล้วก็ให้เสียงกังวานดีมากนะครับสำหรับนักเล่นที่เน้นคุณภาพความดัง ความดังไกลฟังเพราะด้วยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับแบรนด์ MTX นะครับ ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ชอบพลังนะครับ ก็โอเคนะครับก็ขอจบรีวิวนะครับในการแนะนำลำโพงดีๆนะครับ เป็นลำโพงกลางโดดนะครับ ที่เหมาะสำหรับนักเล่นที่เน้นพลังจริงๆนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ